ครับพี่น้อง FC ช่องแอ็ดคนไกลบ้านครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเมือง มาเฮ็ดหนูครับห่างได้มื้อเช้า3ตัวครับ <coughs> ถอนขนเรียบร้อยครับถอนขนเรียบร้อย ลนไฟครับ ลนไฟเล็กน้อย เอาขนบัวออกครับ ขนน้อยๆนั่งสิ ถูออกให้มันละเอียด นี่ตัวอ้วนครับ มันกินข้าว เกี่ยงมันร้อนดีครับเดี๋ยวไปล้างน้ำไปพา เอาเครื่องในเอาอย่างออก จากล้นไฟเรียบร้อยครับเอาห้อยมาล้างออก ล้างให้มันสะอาดครับผม สะอาดทุกตัวเลย ล้างไป <coughs> พอล้างสะอาดแล้ว เราจะได้มาตัดขาออก หลังจากเรา คั่วหนู3ตัวเรียบร้อยครับไม่เป็น เอาเครื่องในเครื่องหยังเอาโอ้ฝูงบินต่ำหลายครับพี่น้อง เอาออก เส้นชิวมันนี่ เรียบร้อยครับบัดนี้เราสิได้ ไปย่าง หมาดๆครับ กับเรา เอามาย่างหมาดๆบ่ต้องใส่ ไฟแห้งครับเพื่อสิ เก็บ หนูที่เราเฮ็ดไว้กินโดนๆครับเก็บไว้กินโดนๆคันเก็บสดห้องแช่เย็นบ่แข็งพอก็สิ เก็บไว้บ่ได้โดนอาจสิเน่าสิหยังไปแต่ว่าเรามาย่างพอหมาดๆย่างหมาดๆครับเก็บไว้กินหลายมื้อครับ เดี๋ยวเอาใบตองคลุมไว้ครับ ใบตองคลุมไว้ ให้มันหอมๆครับ ย่างในทีแล้วเรามา กลับหนูครับบัดนี้ กลับหนูครับ ย่างบ่ต้องให้มันสุก ให้หมาดๆครับ นี่ มันแห้งจักหน่อยครับผม มานี่ครับ นี่เราก็ ใส่ใบตองคลุมไว้คือเก่าครับ ครับอีกจักหน่อยเรามาเก็บกันครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับเราอบไว้ โอ้ ได้ทีเลยครับ โอ้กำลังหมาดๆครับ ส่ำนี้ครับพอดีครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเราจะได้เก็บไว้ถ้าเฮ็ดกินมื้อหลังครับ แต่เราบ่ได้เฮ็ดสดที่เราย่างหมาด <coughs> เรียบร้อยครับผมสำหรับการ ย่างหนูหมาดๆเก็บไว้กินโดนๆ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เด้อถือใจแล้วครับเด้อ <coughs> เป็นกำลังใจให้แอดคนไกลบ้านครับ